รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืน กรมวิชาการเกษตรยั่งยืน รวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืน กรมวิชาการเกษตรยั่งยืน รวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย ยังคงศรัทธาไม่เลือนลาง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับแนนกรองแก้วชัยกฤษในรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตร เป็นประจำทุกวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ เวลา 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาทีทาง Modern 9 TV ค่ะ วันนี้แนนพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ดอยช้างสถานที่ที่เมื่อก่อนเนี่ยขึ้นชื่อเลยนะคะว่าเป็นแหล่งปลูกฝิ่นใหญ่แห่งหนึ่งของประเทศค่ะ แต่ว่าทุกวันนี้ไม่ใช่แล้วนะคะ เพราะว่าดอยช้างแห่งนี้เต็มไปด้วยนี่เลยค่ะ ต้นแมคคาเดเมียนะคะ ซึ่งตอนนี้ถือว่ากำลังสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ คุณผู้ชมคะและนี่แหละค่ะแมคคาเดเมียนะคะ ซึ่งแนนเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านคงเคยทานกันแล้วนะคะ แต่กว่าจะออกมาเป็นแมคคาเดเมียที่มีรสชาติกรอบอร่อย แล้วก็รสชาติดีแบบนี้เนี่ยนะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะว่าจะต้องผ่านกระบวนการแล้วก็ผ่านหลายขั้นตอนนะคะ ทั้งการกระเทาะเปลือกเขียว กระเทาะกะลา ซึ่งมีความแข็งมากๆค่ะ สมัยก่อนเนี่ยนะคะ พี่น้องเกษตรกรเขาใช้วิธีการใช้ค้อนเคาะเนี่ยค่ะ ซึ่งก็ทำให้ผลผลิตออกมาเนี่ยแตกหักแล้วก็เสียหาย แต่ว่าทุกวันนี้นะคะมีงานวิจัยออกมาจากกรมวิชาการเกษตร ซึ่งสามารถช่วยให้การกระเทาะเปลือกออกมาได้เมล็ดที่สมบูรณ์แบบนี้นะคะ แต่ว่าจะใช้เครื่องอะไรบ้าง และจะต้องผ่านกระบวนการไหนบ้างนะคะ ให้คุณผู้ชมมาติดตามกันนะคะ หลังจากชมช่วงเปิดประตูสู่อาเซียนค่ะ ไทยถือได้ว่าเป็นประเทศที่มีแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์มากที่สุดแห่งหนึ่งนะคะ จึงทำให้ภาคเกษตรกรรมมีบทบาทต่อการพัฒนาประเทศเป็นอย่างมาก และแม้ว่าจะมีสภาพภูมิอากาศที่เอื้อต่อการเกิดโรคระบาดของพืชหรือแมลงศัตรูพืชอยู่หลายชนิด แต่ว่าด้วยศักยภาพและฝีมือของเกษตรกรไทยก็สามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ อีกทั้งยังสร้างชื่อเสียงสินค้าเกษตรไทยให้เป็นที่ยอมรับมาเป็นระยะเวลานานค่ะ ไม้ดอกผลผลิตทางการเกษตรอีกหนึ่งชนิดที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย ถึงแม้ว่าไม่ใช่สินค้าที่ถูกส่งออกมากที่สุดก็ตาม แต่ก็สร้างรายได้ไม่น้อยให้กับประเทศ อย่างเช่น ไม้ตัดดอกชนิดนี้ค่ะ กล้วยไม้เป็นสินค้าไม้ดอกที่สำคัญของไทย ซึ่งไทยเป็นแหล่งผลิตและส่งออกกล้วยไม้ในเขตร้อนเป็นอันดับหนึ่ง แต่ถ้าหากมองในด้านปริมาณการส่งออกแล้ว ไทยยังส่งออกเป็นลำดับ2รองจากประเทศเนเธอร์แลนด์ ซึ่งถือเป็นแหล่งผลิตกล้วยไม้เขตหนาว และเป็นประเทศที่มีการส่งออกกล้วยไม้อันดับหนึ่งของโลกค่ะ โดยกล้วยไม้ถือว่าเป็นสินค้าที่มีมูลค่าการค้าประมาณ 400 ล้านเหรียญสหรัฐ และมีตลาดรับซื้อกว่า 84 ประเทศทั่วโลก ซึ่งตลาดสำคัญก็จะอยู่ในประเทศญี่ปุ่น อิตาลี ฝรั่งเศส จีน และสหรัฐอเมริกาค่ะ สำหรับการส่งออกกล้วยไม้ของไทยมีทั้งแบบตัดดอกและต้น โดยปัจจุบันมีผลผลิตกล้วยไม้ตัดดอกเพื่อการส่งออก 46% ส่วนการส่งออกกล้วยไม้ตัดดอกเดือนมกราคมถึงพฤศจิกายน 2557 มีปริมาณ 21,203 ตัน คิดเป็นมูลค่า 1,774 ล้านบาท ซึ่งเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปี 2556 ปริมาณการส่งออกลดลง 3.12% และมีมูลค่าลดลง 2.96% ค่ะ ขณะที่การส่งออกต้นกล้วยไม้เดือนมกราคมถึงพฤศจิกายน 2557 ปริมาณการส่งออก 35,750,000 ตัน คิดเป็นมูลค่า 710 ล้านบาท เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปี 2556 มีปริมาณการส่งออกเพิ่มขึ้นถึง 14.43% ค่ะ อย่างไรก็ตามกล้วยไม้เป็นสินค้าส่งออกที่ต้องพัฒนาอยู่ตลอดเวลานะคะ เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเช่นกัน เกษตรกรผู้ผลิตกล้วยไม้ของเราจึงจำเป็นต้องเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพกล้วยไม้ ให้เป็นไปตามความต้องการของผู้ซื้อทั้งนี้ในส่วนของภาครัฐเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ เร่งดำเนินการพัฒนาช่องทางของตลาดกล้วยไม้คุณภาพ ให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้น โดยจะทำโครงการพัฒนาตลาดกล้วยไม้คุณภาพทั้งระบบ รวมทั้งส่งเสริมและพัฒนาการผลิตกล้วยไม้ให้ได้มาตรฐาน ตลอดจนสร้างเครือข่ายผู้ผลิตและผู้ค้าดอกกล้วยไม้ และต้นกล้วยไม้คุณภาพให้มีความเข้มแข็ง ทั้งนี้ก็เพื่อให้กล้วยไม้เป็นสินค้าไม้ดอกที่สร้างรายได้ให้กับประเทศต่อไปค่ะ คุณผู้ชมคะ อย่างที่แนนได้เกริ่นไว้เมื่อช่วงต้นรายการนะคะ ว่าจะพาคุณผู้ชมมาดูงานวิจัยเครื่องกระเทาะเปลือกแมคคาเดเมีย ซึ่งเครื่องกระเทาะเปลือกแมคคาเดเมียที่เราจะนำเสนอวันนี้จะช่วยแบ่งเบาภาระเกษตรกรในการกระเทาะเปลือกแมคคาเดเมียอย่างไร อย่ารอช้าไปติดตามชมกันเลยค่ะ แมคคาเดเมียเป็นผลไม้ยืนต้นที่มีดอกทรงกลมออกเป็นช่อ เปลือกนอกมีสีเขียว ภายในมีกะลาสีน้ำตาลเข้ม เปลือกแข็ง ผลเนื้อในเป็นสีขาวนวลอมเหลือง รสชาติมันกรอบ สามารถนำมาแปรรูปบริโภค รวมทั้งสกัดทำน้ำมัน ซึ่งเป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัวและไม่มีคอเลสเตอรอลค่ะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะและตอนนี้แนนก็อยู่กับผอ.สนองอมฤกษ์ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยเกษตรวิศวกรรมเชียงใหม่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของแมคคาเดเมียนี่แหละค่ะสวัสดีค่ะผอ.
ครับสวัสดีครับคุณแนน
ค่ะ ขออนุญาตถามถึงแมคคาเดเมียก่อนนะคะจริงๆแล้วแมคคาเดเมียเนี่ยมีประโยชน์ยังไงหรือมีความสำคัญยังไงกับการเกษตรบนพื้นที่สูงแบบนี้คะ
ครับ ครับก่อนอื่นแมคคาเดเมียเนี่ยนะครับเป็นพืชท้องถิ่นทางของออสเตรเลียนะครับ
ค่ะ
ซึ่งนำมาปลูกในประเทศไทยซึ่งจะต้องปลูกที่ระดับความสูง 400 เมตรเหนือระดับน้ำทะเล
ค่ะ
ซึ่งเขาชอบพื้นที่สูงแล้วก็เย็นนะครับ
ค่ะ
ข้อดีของแมคคาเดเมียคือนอกจากเราจะได้ผลผลิตมันแล้วเนี่ยเราจะได้ป่าขึ้นมาด้วยนะครับเขาเป็นพืชที่ไม่ผลัดใบแล้วแมคคาเดเมียเนี่ยอายุยืนยาวเป็น100
ค่ะ
ปี
แมคคาเดเมียถือว่าเป็นพืชเคี้ยวมันนะคะที่ได้ชื่อว่าเป็น King of Nut สำหรับประเทศไทยมีพื้นที่เพาะปลูกประมาณ 5,000 ถึง 6,000 ไร่ค่ะมีผลผลิตทั้งประเทศประมาณ 23,625 กิโลกรัมผลแมคคาเดเมียเมื่อกระเทาะเปลือกแล้วเมล็ดเต็มสามารถจำหน่ายได้ถึงกิโลกรัมละ 700 ถึง 1,200 บาทนะคะส่วนเมล็ดแตกสามารถจำหน่ายได้ในราคากิโลกรัมละ 300 ถึง 500 บาทค่ะ แนนเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคงจะเคยได้ทานแมคคาเดเมีย
ครับ
ทีนี้เนี่ยกว่าที่จะออกมาเป็นสีขาวๆเพื่อให้ผู้บริโภคได้กินกันให้คนได้กินกันเนี่ยจะต้องผ่านกระบวนการผ่านวิธีการยังไงบ้างอะคะ
ครับ ในส่วนของแมคคาเดเมียนะครับหลังจากที่เขาออกดอกสีขาวๆอย่างนี้แล้วนะครับดอกสีขาวๆเสร็จนะครับเสร็จหลังจาก
อ๋อ ขออนุญาตนะคะ อันนี้คือดอกอันนี้ใช่ไหมคะ
ครับคือดอกขาวเสร็จแล้วเขาก็จะติดลูกนะครับอันนี้ดูลูก ดูผลเขานะครับจะเห็นผลเขานะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับทีนี้ในตัวผลของเขาเองเนี่ยนะครับจะประกอบไปด้วยตัวเปลือกเขียวนะครับ
อืม ค่ะ
ในเปลือกเขียวแล้วเขาจะมีกะลาอยู่ข้างใน
ค่ะ
คราวนี้ภายในกะลาเนี่ยก็จะมีเนื้อในซึ่งเนื้อในสีขาวๆที่เราเอาไปบริโภคกันนี่แหละครับถ้า
ค่ะ ค่ะ
กระท้อนแล้วได้เมล็ดเต็มเนี่ย กิโลละ 1,000 ถึง 1,200 บาทครับ
เขาให้ผลผลิตกี่เดือนถึงจะเก็บได้หรือว่าให้ผลผลิตได้ทั้งปียังไงอะคะ
เขาให้ผลผลิต 2ช่วงนะครับประมาณเดือนเมษาครั้งหนึ่งแล้วก็ประมาณเดือนกันยาตุลาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ สมัยก่อนเวลาที่อย่างเกษตรกรเก็บแล้วจะไปผ่านกระบวนการต่างๆออกไปให้เรากินได้เนี่ยเขาใช้วิธีการยังไงกันนะคะ
คือสมัยก่อนเราไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับเกษตรกรก็คือใช้
ค่ะ
ใช้ไม้ตีใช้ค้อนทุบนะครับผลที่ตามมาคือ ช้านะครับทำไม่ทันแล้วก็ผลผลิตเกิดความเสียหายได้
อืม
ศูนย์วิจัยเกษตรวิศวกรรมเชียงใหม่กรมวิชาการเกษตรได้ออกแบบและพัฒนากระบวนการแปรรูปแมคคาเดเมียนะครับโดยเริ่มจากเครื่องมือกระเทาะเปลือกเขียวนะครับคือกระเทาะเปลือกเขียวให้เหลือแต่กะลานะครับกรมวิชาการเกษตรของเราก็ได้ออกแบบและพัฒนาเครื่องกระเทาะแมคคาเดเมียนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ให้มีผลแตกน้อยนะครับคือกระเทาะปั๊บเนี่ยเนื้อในเนี่ยได้เกิน
อืม
90% ขึ้นไป
อืม
ทำให้เกษตรกรขายได้ราคามีรายได้เพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
นะครับในส่วนของเครื่องจักรกลเราก็มีทั้งแบบติดมอเตอร์นะครับ
ค่ะ
คือสามารถที่จะทำงานได้รวดเร็วและอีกแบบหนึ่งที่ใช้กระเทาะแบบมือแต่ว่ามันจะมีน้ำหนักถ่วงทำงานได้เบาเด็กๆก็สามารถที่จะกระเทาะได้
อืม
แล้วก็ได้เมล็ดเต็มมากกว่า
ค่ะ
90% อีกนะครับ
รวมแล้วเนี่ยมีกี่ตัวนะคะที่ทำมา
ในกระบวนการแปรรูปของเครื่อง แปรรูปแมคคาเดเมียจะประกอบไปด้วยเครื่องกระเทาะเปลือกเขียวนะครับ1ตัวนะครับพอกระเทาะเสร็จนะครับเราก็จะนำกะลาไปอบนะครับก็จะมีเครื่องอบ
ค่ะ ค่ะ
กะลาให้แห้งนะครับพออบกะลาให้แห้งเสร็จนำกะลาไปกระเทาะกะลาออกเนี่ย จะมีอยู่2ตัวด้วยกันคือกระเทาะแบบติดมอเตอร์ซึ่งทำงานได้รวดเร็วแต่ว่า
ค่ะ
เปอร์เซ็นต์เมล็ดแตกอาจจะมากหน่อยนะครับแต่ทำงานเร็วแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นกระเทาะแบบใช้แรงงานคนนะครับ
อ๋อ
ตัวนี้ก็ทำงานได้เร็วกว่าเกษตรกรแต่ว่าได้เมล็ดเต็มมากกว่านะครับวันนี้เดี๋ยวจะพาคุณแนนไปชมที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนดอยวาวีนะครับ
ค่ะ ก็คือเราทำมาแล้วก็เอาไปให้เกษตรกรใช้แล้วด้วยโอ
ใช่ครับเกษตรกร้นำไปใช้งานทำงานได้มีประสิทธิภาพนะครับเกษตรกรสามารถที่จะ
ค่ะ
กระเทาะแปรรูปขายได้ในพื้นที่ตอนนี้ครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้ผอพาไปเลยดีกว่าคุณผู้ชมคะเดี๋ยวตามไปดูกันนะคะสำหรับเครื่องจักรเราเรียกว่าเครื่องจักรเลยเนาะ 4 ชนิดด้วยกันนะคะที่เอามาอยู่ในกระบวนการแปรรูปแมคคาเดเมียนะคะไปเลยค่ะผอค่ะ
ครับ ครับเครื่องจักร ครับ ครับ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้เราก็มาอยู่ที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปแมคคาเดเมียดอยช้างแล้วนะคะผอคะนี่เรียกว่าเครื่องอะไรคะ
ตัวนี้จะเป็นเครื่องกระเทาะเปลือกเขียวแมคคาเดเมียนะครับซึ่งเครื่องตัวนี้นะครับได้รับการออกแบบและพัฒนาจากศูนย์วิจัยเกษตรวิศวกรรมเชียงใหม่นะครับความสามารถในการทำงาน1ชั่วโมงเนี่ยได้ถึง600กิโลกรัมทำให้เกษตรกรสามารถทำงานได้ทันเวลานะครับเมื่อแมคคาเดเมียแก่แล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ร่วงแล้วจะต้องรีบกระเทาะทันทีไม่อย่างนั้นจะทำให้คุณภาพเนื้อในของเมล็ดเสียได้นะครับต้องกระเทาะภายใน24ชั่วโมง
ค่ะ
นะครับ
ผอค่ะงั้นรบกวนให้ผอสาธิตการทำงานของเครื่องนี้ให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ครับได้ครับยินดีครับเราเริ่มจากการเปิดเครื่องนะครับเปิดมีสวิตช์เปิดปิดง่ายๆนะครับ
โอเค ค่ะ
เปิดเสร็จจะมีเพลาขับที่จะกดแมคคาเดเมียให้แตกเขาจะแยกเปลือกออกข้างหนึ่งแล้วก็กะลาออกข้างหนึ่ง
เห็นเปลือกนิดเลย อุ้ย
เราจะได้เป็นกะลาอย่างนี้ออกมานะครับเสร็จแล้วเราก็ในตัวกะลานี่จะประกอบด้วยเนื้อในนะครับเนื้อในกับกะลาซึ่งเขายังติดกันอยู่
แบบนี้ ค่ะ ค่ะ
เราจะต้องไปอบเพื่อที่จะให้เนื้อในเนี่ย หลุดออกจากกะลาก่อนที่จะมากระเทาะได้เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ตัวอีกตัวหนึ่งที่เราจะพาไปดูคือเครื่องอบให้เนื้อในหลุดออกจากกะลานะครับ
อยู่ที่นี่ด้วย
อยู่ที่นี่ด้วยครับ
งั้นไปเลยดีกว่าค่ะผอค่ะ
ครับผมเดี๋ยวพาไปดูครับ
นี่อะค่ะผอเครื่องอบ
ครับนี่เป็นเครื่องอบกะลาแมคาเดเมียนะครับซึ่งเป็นเครื่องอบแบบกระบะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอบได้สูงสุดครั้งหนึ่งประมาณ2ตันนะครับคือแมคาเดเมียเนี่ยเมื่อเรากระเทาะเปลือกเขียวออกแล้วเนี่ยเราต้องนำไปผึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตากผึ่งลมประมาณ 7-8 วันเพื่อที่จะให้ความชื้นบางส่วนออกไปนะครับ
ค่ะ
จากความชื้นประมาณ 20% เนี่ยนะครับเราต้องมาอบที่ตู้อบแบบกระบะตัวนี้ ใช้เวลาอบอีกประมาณ2วันหรือประมาณ 48 ชั่วโมงนะครับจากความชื้น
ค่ะ
20% ให้เหลือความชื้นสุดท้าย ไม่เกิน 5% นะครับสังเกตง่ายๆโดยการเขย่ากะลาแมคาเดเมียดูเขาจะมีลักษณะเป็นคอนนะครับคำว่าคอนก็คือเนื้อในเขาจะหลุดออกจากกะลาตัวนี้ใช้แก๊ส
ค่ะ
LPG เป็นเชื้อเพลิงในการเผาไหม้
อืม
พอเปิดแก๊สเผาไหม้เสร็จแล้วก็มีพัดลมดูด
ค่ะ
อากาศร้อนเข้ามาข้อดีของเครื่องอบตัวนี้นะครับคือเราสามารถที่จะสลับทิศทางลมร้อนได้เราจะสลับเป่าลมร้อนด้านล่างแล้วก็สลับเป่าด้านบนได้ความร้อนจะสม่ำเสมอกันทั่วทั้งกระบะนะครับเราจะเป่าข้างล่าง6ชั่วโมงเสร็จแล้วก็ปิดด้านล่างแล้วก็เป่าด้านบนอีก6ชั่วโมง
นะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สลับกันไปอย่างนี้จนกระทั่งมันแห้งนะครับ
ค่ะ หลังจากอบลดความชื้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะไปสู่ขั้นตอนการกระเทาะกะลานะคะซึ่งมีทั้งเครื่องแบบที่ติดมอเตอร์และเครื่องกระเทาะแบบใช้แรงงานคนในการทำงานค่ะ นี่ นี่คุณผู้ชมคะเป็นไงคะผอใช้ได้ปะคะแบบนี้
เยี่ยมเลยครับฝีมือเยี่ยมยอดเลย
ไม่แตกด้วยนะคะคุณผู้ชมอันนี้ก็คือเครื่อง
เครื่องกระเทาะแมคาเดเมียแบบใช้แรงงานคนนะครับเป็นเครื่องที่ศูนย์เราได้พัฒนาขึ้นนะครับทำงานง่ายๆนะครับมีน้ำหนักถ่วงแล้วก็กระเทาะมีใบมีดรับข้างล่างแล้วก็ใบมีดจิกข้างบนนะครับ
ค่ะ ค่ะนอกจากเครื่องที่หมุนด้วยมือแล้วก็ยังมีเครื่องกระเทาะกะลาที่ใช้เป็นแบบมอเตอร์ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเรามีเครื่องที่ใช้สำหรับติดกับมอเตอร์นะครับความสามารถในการทำงานชั่วโมงละ200 กิโลกรัม
โอ้โหจากอันนี้ชั่วโมงละ5
นะครับ
ถึง 7 กิโลกรัม
ครับสามารถที่จะ กระเทาะได้200กิโลกรัมนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวผอพาไปดูด้วยใช่ไหม
โดยติดมอเตอร์เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวขอชิมเมล็ดที่เป็นฝีมือตัวเองนะคะ
ครับผม
ไปเลยค่ะผอค่ะ
ครับครับเชิญครับ
อร่อยค่ะ
เครื่องกระเทาะแมคาเดเมียแบบติดมอเตอร์นะครับซึ่งหลักการของเขาก็คือจะมีคนป้อนเมล็ดลงไปนะครับ
ค่ะ
จะมีเกลียวลำเลียงเข้ามาที่ชุดกระเทาะนะครับในส่วนของชุดกระเทาะเนี่ยจะแบ่งออกเป็นจะมีการคัดเกรดข้างในก่อน
ค่ะ
เม็ดเล็กเม็ดกลางเม็ดใหญ่ พอคัดเสร็จแล้วก็จะมีตัวลูกดำใหญ่ๆที่หมุนจะเป็นตัวกระเทาะนะครับทำให้กะลาแตกแล้วก็จะทำให้เนื้อในหลุดออกจากกะลานะครับ
ค่ะหลังจากที่กระเทาะออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยค่ะเราต้องไปผ่านกระบวนการอะไรอีกไหมอะคะผอ.
เราต้องเอาไปคัดแยกเปลือกออกจากเมล็ดนะครับเอาไปแปรรูป
คะ ค่ะ แล้วนอกจากที่กลุ่มนี้แล้วอะค่ะเรามีการนำผลงานวิจัยเนี้ยไปขยายให้กับกลุ่มอื่นๆอีกไหมอะ
นอกจากกลุ่มนี้แล้วก็มีเอาไปใช้อีกเยอะแยะนะครับหลายกลุ่มเช่นกลุ่มเกษตรกรที่แม่ริมนะครับที่โป่งแยงนะครับกลุ่มเกษตรกรที่ภูเรือกลุ่มเกษตรกรที่เขาค้อเพชรบูรณ์นะครับถ้าสนใจข้อมูลขอเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์วิจัยเกษตรวิศวกรรมเชียงใหม่
ค่ะ ค่ะ
กรมวิชาการเกษตร
คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเราได้เห็นผลงานการวิจัยของกรมวิชาการเกษตรนะคะซึ่งถือว่าเป็นผลงานวิจัยของนักวิจัยไทยด้วยนะคะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรได้พี่น้องเกษตรกรก็สามารถเอาไปประกอบอาชีพได้ยั่งยืนมากขึ้นด้วยวันนี้ขอบพระคุณผอ.มากๆที่ให้เกียรติพาเราไปดูสวนแมคคาเดเมียแล้วก็มาดูเครื่องจักรด้วยขอบพระคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ส่วนเดี๋ยวต่อไปนะคะแนนจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปแมคคาเดเมียดอยช้างนะคะไปดูกันว่าหลังจากที่เขานำเครื่องจักรกลของกรมวิชาการเกษตรไปใช้แล้วเนี่ยเขาพึงพอใจกันแค่ไหนเดี๋ยวไปคุยกันค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้แนนก็อยู่กับพี่สุพจน์วินิตวงศ์พนาประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปแมคคาเดเมียดอยช้างแล้วนะคะสวัสดีค่ะพี่สุพจน์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอคุยแบบปูตั้งแต่แรกเลยนะคะว่าช่วงแรกเนี่ยเกษตรกรในพื้นที่ทำอะไรกันมาก่อนนะคะ
อ๋อเดิมทีดอยช้างเนี่ยเป็นแหล่งปลูกฝิ่นที่ใหญ่แห่งหนึ่งในประเทศไทยครับผม
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มีโครงการพระราชดำริ
ค่ะ
ให้แมคคาเดเมียนี่เป็นพืชทดแทนฝิ่นครับ
ครั้งแรกที่เก็บเนี่ยจำได้ไหมคะว่าตอนนั้นเราเก็บขายในทุนกันราคากิโลกรัมละประมาณเท่าไหร่คะ
อ๋อเมื่อก่อนเก็บขายในราคา 20-30 บาทครับ
ช่วงแรกคือเครื่องจักรที่เราเอามาใช้เนี่ยหรือว่าเรายังใช้แรงงานคนทั้งหมดคะ
ช่วงแรกๆเนี่ยใช้แรงงานคน
ค่ะ
แล้วก็เริ่มได้มีโอกาส รู้จักกับศูนย์วิจัยวิศวกรรมเชียงใหม่นะครับ
ค่ะพอเราได้เครื่องจักรของกรมวิชาการเกษตรเข้ามาช่วยการทำงานของกลุ่มแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าเรา ได้มีโอกาสในการแปรรูปแล้วก็เป็นเครื่องทุ่นแรง ลดต้นทุนลดค่าแรง แล้วก็ทำให้ ผลผลิตของเราเนี่ยได้มาตรฐาน
รายได้ทุกวันนี้ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนนะคะเป็นยังไงบ้างอะคะ
ดีขึ้นเยอะมากครับผม
ค่ะ
ช่วงปีที่แล้วนี่ก็อยู่ที่ประมาณ 60-70 ตันครับ
คุณสุพจน์ยังบอกเล่าให้ฟังต่อนะคะว่า ตอนนี้กลุ่มได้พัฒนาคุณภาพแมคคาเดเมีย ตั้งแต่การปลูก การดูแลรักษาต้น พร้อมทั้งส่งเสริมให้มีการขยายพื้นที่ปลูก และยังได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ให้เหมาะสมกับความต้องการของผู้บริโภค ซึ่งถือเป็นสินค้าที่สร้างเอกลักษณ์ให้กับบ้านดอยช้าง และได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีอีกด้วยล่ะค่ะ อยากบอกอะไรไปถึงทางกรมวิชาการเกษตรด้วยไหมคะพี่สุพจน์
ก็ทางกลุ่มก็ต้องขอเรียนกับขอบพระคุณอย่างมาก ที่ทางกลุ่มได้มีโอกาสรู้จัก กับศูนย์วิจัยวิศวกรรมเชียงใหม่นี่ฮะ ถ้าไม่ได้ศูนย์วิจัยวิศวกรรมเชียงใหม่เราก็ แทบจะไม่มีโอกาสได้ ตั้งกลุ่มแปรรูป ขึ้นมาถึงณวันนี้ครับผม
ค่ะวันนี้ถือว่าได้ฟังมุมมองนะคะของทางประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปแมคคาเดเมียดอยช้างพี่สุพจน์นะคะว่าพอได้เครื่องจักรกลมาแล้วก็พอใจ เพราะว่าสามารถสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในพื้นที่ได้เป็นอย่างมากก็ขอบคุณกรมวิชาการเกษตรด้วยนะคะที่นำเทคโนโลยีแล้วก็องค์ความรู้ต่างๆ มามอบให้กับเกษตรกรในพื้นที่นะคะ
ครับครับ
ขอบคุณพี่สุพจน์มากๆนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ช่วงนี้นะคะให้คุณผู้ชมไปติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงเกษตรกันต่อเลยนะคะ กับช่วงเรื่องเล่าข่าวเกษตรค่ะ เรื่องเล่าข่าวเกษตรวันนี้นะคะ พาคุณผู้ชมมาเกาะติดสถานการณ์ความเคลื่อนไหวด้านการเกษตรที่น่าสนใจ และเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมและพี่น้องเกษตรกรอย่างแน่นอนค่ะ วันที่ 19 มกราคมที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ให้เกียรติเป็นประธานเปิดงานตลาดนัดกล้วยไม้คุณภาพ ณ บริเวณถนนด้านข้างทำเนียบรัฐบาล ริมคลองพดุงกรุงเกษม ซึ่งเป็นหนึ่งของโครงการพัฒนากล้วยไม้คุณภาพของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ ภายในงานนะคะก็จะได้พบกับเกษตรกรผู้ปลูกกล้วยไม้นำผลผลิตมาจำหน่ายภายในงาน และให้ชมความสวยงามของกล้วยไม้ไทย ที่มีศักยภาพในการส่งออก นับว่าการจัดตลาดนัดกล้วยไม้ครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้น ในการเปิดช่องทางการตลาดให้กับเกษตรกร แสวงหาตลาดใหม่ๆ อีกทั้งให้ผู้ที่สนใจได้เรียนรู้และชมความงดงามราชินีดอกไม้ของไทยค่ะ ตลาดนัดกล้วยไม้ในช่วงแรกนี้จะจัดระหว่างวันที่ 19 ถึง 25 มกราคม และจะมีทุกสัปดาห์นะคะ สัปดาห์ละ 3 วันไปจนถึงสิ้นเดือนมีนาคม 2558 ค่ะ ส่วนจะเป็นวันไหนของสัปดาห์โปรดติดตามนะคะ ทางรายการจะนำมาแจ้งให้ท่านผู้ชมทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ และอีกข่าวหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ จากกรณีที่สำนักงานที่ปรึกษาการเกษตรต่างประเทศประจำกรุงวอชิงตันดีซีประเทศสหรัฐอเมริกา ได้แจ้งมายังกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของไทย ว่าแอปเปิลพันธุ์กาล่าภายใต้เครื่องหมายการค้าบิ๊กบีและพันธุ์แกรนนี่สมิธภายใต้เครื่องหมายการค้าแกรนนี่เบสหรือบิ๊กบีที่ส่งออกจากสหรัฐอเมริกา พบการปนเปื้อนของเชื้อลิสเทอริโอซิสซึ่งเชื้อนี้ถ้าหากเข้าไปในร่างกายของคนเราก็จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพ โดยเฉพาะเด็กแรกเกิด สตรีมีครรภ์และผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องค่ะ เมื่อวันที่ 19 มกราคมที่ผ่านมา สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ร่วมกับสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ จึงได้ออกสำรวจห้างสรรพสินค้า 5 แห่ง แต่ไม่พบการจำหน่ายแอปเปิลทั้ง 2 พันธุ์ที่ใช้เครื่องหมายการค้าบิ๊กบีดังกล่าวนะคะ และจากการตรวจสอบของกรมวิชาการเกษตรก่อนหน้านี้ ที่ด่านตรวจพืชแหลมฉบัง พบแอปเปิลพันธุ์แกรนนี่สมิธในตู้คอนเทนเนอร์ที่รอการตรวจปล่อย แต่ไม่ใช่เครื่องหมายการค้าบิ๊กบีหรือแกรนนี่เบสตามที่มีการแจ้งเตือนค่ะ อย่างไรก็ตามได้มีการสุ่มเก็บตัวอย่างแอปเปิลพันธุ์แกรนนี่สมิธในตู้คอนเทนเนอร์ดังกล่าวไปตรวจสอบแล้ว ว่ามีการปนเปื้อนของเชื้อลิสเทอริโอซิสหรือไม่ พร้อมกันนี้กรมวิชาการเกษตรก็แนะนำให้ผู้บริโภคล้างแอปเปิลให้สะอาดก่อนรับประทาน ก็จะสามารถกำจัดเชื้อแบคทีเรียดังกล่าวได้ค่ะ คำถามประจำสัปดาห์นี้เราขอถามคุณผู้ชมว่า เครื่องจักรกลที่นำเสนอในวันนี้ใช้เพื่อการแปรรูปในพืชชนิดใด 1. กาแฟ 2. แมคคาเดเมีย ถ้าทราบแล้วก็รีบส่งคำตอบมายังรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตร กลุ่มประชาสัมพันธ์และเผยแพร่สำนักงานเลขานุการกรม กรมวิชาการเกษตร เขตจตุจักร กรุงเทพ 10900 สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ 11 มกราคม 2558 ที่ถามว่าแหล่งปลูกหอมแดงที่สำคัญของจังหวัดศรีสะเกษอยู่ที่อำเภอใดคำตอบก็คือ ข้อ 1 อำเภอราศีสไลนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือรายชื่อผู้โชคดี 2 ท่านที่ตอบถูกและได้รับการคัดเลือกจากทางรายการนะคะ มีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับผู้โชคดี 5 ท่านที่ได้รับหนังสือกสิกรเป็นรางวัลปลอบใจท่านละ 1 เล่ม มีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะ เครื่องจักรกลในแมคคาเดเมียที่วันนี้เรานำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานวิจัยของกรมวิชาการเกษตรที่พัฒนาแล้วก็วิจัยขึ้นมา เพื่อพัฒนาคุณภาพผลผลิตของพี่น้องเกษตรกรให้ดีขึ้นค่ะ และกรมวิชาการเกษตรก็ยังคงมุ่งมั่น ที่จะพัฒนางานวิจัยดีๆแบบนี้นะคะ เพื่อเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรไทยตลอดไปค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรับชมได้นะคะ ในทุกวันอาทิตย์ 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาทีวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ดินน้ำแดดปุ๋ย พืชพันธุ์ธัญญาหาร ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหล่อเลี้ยงคนไทยมานานแสนนาน
ประเทศไทยจะต้องเป็นผู้นำยิ่งใหญ่สมคำครัวของโลกนี่นะใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าสร้างภูมิปัญญา เพื่อการพึ่งพาตนเอง
โลกหมุนไปไม่เคยรอเรา จะหนักจะเบาเราไม่กลัวไม่รั้งรอ ด้วยแนวคิดเศรษฐกิจเพียงพอเข้มแข็งไม่ย่อท้อสร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอสร้างชาติไทยให้มั่นคง
สร้างชาติไทยให้มั่นคง